สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Namoji ครับวันนี้เราจะมาตกปลากัน เออ
มาที่บอกใครครับ
บอก กะทุก ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Namoji นะครับขอบคุณครับ
ระวังกิ่งไม้ ไปเดินตรงนู้นก็ได้ลูก เดินตรงนู้น ใช่ละมั้งสวัสดีเลย
ใช่ด้วย เอ้า
เอาหลุดแล้ว
หลุด แล้ว เนี่ย
หลุดไหม
ไม่รู้
ตัวเล็กเหรอ
ไม่มี ทำไมมันกินไวจังเลย หรือว่ามันกินขนมปัง ขนมปังตลอดน่าจะอร่อยนะ ใช่ไหมพ่อ
ครับ เหยื่อใครให้ครับนี่
เดี๋ยวตลอด ให้มาทุกครั้งเลย ชอบมาก กินหอมและปลากินเร็ว มากๆเลย ใช่ไหมคุณพ่อ ปลากินเร็วมากเลยใช่ไหม
ครับ
ลงไปก็เดี๋ยวกินเลย
ตกไปทางนู้นตกทางนู้น ตีไปทางนู้นนะทีนี้
ตรงนั้นเหรอ
เออตรงศาลาสองอัน แต่บางกิ่งไม้ตรงนี้มันมีกิ่งไม้ เก็บสายสิ
อุ๊ยดักดัก ดัก
เห็นแล้วรอบ โอเค เออมาทางนี้ทีนี้มาบ้าง มาดีๆก่อนเก็บสายตึงๆก่อนสิครับ
ปลาติด เอ๊ะ ปลาติดเกิน ปลานิล ปลานิล เอามาตักเอา ฮะ เย้ได้ปลาหนึ่งตัว ได้ปลาหนึ่ง คนเก่งจริงหรอก ปลานิล สวยสวยสวย ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองตัวที่สอง เอาที่ปักมา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
โอ้ย
กดแชร์กดติดตามให้น้องโอด้วยครับ ผมครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไป โอ้ย นิลล้วนๆใส่โบโบ